สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทมาแนะนำต้นน้อยหน่าส้มนะคะ นี่ก็คือผลน้อยหน่าส้มนะคะ เป็นสายพันธุ์นำเข้าจากบราซิลนะคะ ปลูกติดผลได้ในไทยแน่นอนค่ะ ที่สวนเราปลูกไว้ประมาณ 30 ต้นนะคะ อันนี้คือไซส์ขนาด 2 ปีขึ้นแล้วนะคะ จะดูว่ามีต้นที่ใหญ่แล้วใบแตกต่างจากน้อยหน่าสายพันธุ์ธรรมดานะคะ ใบจะเป็นแบบนี้เล็กๆ คือปลูกประดับบ้านจะสวยมากนะคะ แล้วก็นี่ก็คือดอกของเขาค่ะ น่ารักมากๆเลย คล้ายๆกับดอกพิกุลเลยนะคะ และนัทจะพามาดูว่าต้นที่ปลูกไซส์นี้เนี่ยมันติดผลหรือยังนะคะ อันนี้ก็คือผลจริงนะคะ จากต้นที่เราปลูกในสวนนะคะ จะพามาดู ผลที่ติดอยู่บนต้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ไซส์ใหญ่มากเลย อย่างอันนี้นะคะก็คือติดผลอยู่นะ แต่ว่าเราห่อผลไว้นะคะ เพราะไม่งั้นจะมีนกมาจิกกินนะคะ คือทรงต้นเขาจะสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆ แตกต่างจากน้อยหน่าบ้านเรานะ รสชาติก็ต่าง มีความหวานนิดๆ แล้วก็เน้นความมันนะคะ เหมือนกับกินคัสตาร์ดเค้ก หรือว่ากินแบบพวกแยมเนยอะไรอย่างนี้นะคะ เนื้อเขาจะละเอียดค่ะ แต่ข้อเสียคือมีเมล็ดเยอะค่ะ แต่ว่ามีสรรพคุณนะคะ คือมีสารเบต้าแคโรทีน พอๆกับแครอทเลย ช่วยบำรุงสายตา บำรุงสุขภาพนะคะ เป็นน้อยหน่าพันธุ์ที่หายากพันธุ์หนึ่งของโลกเลยนะคะ ใครอยากได้รับไปปลูกนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ว่าต้นเขาเป็นยังไงนะคะนะจะได้แนะนำถูกนะ นี่นะคะ ก็ ลองดูได้เลยค่ะ เยอะมากเลย นะจะมาชิมน้อยหน่าส้มให้ดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่ก็คือน้อยหน่าส้มที่ติดผลจากสวนเรานะคะ มีลูกใหญ่และก็ลูกเล็กนะคะ ลูกเล็กนี่คือไม่ได้ผสมเกสรนะคะ เขาติดผลเองตามธรรมชาติก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่ากับผลนี้นะ แต่จริงผลนี้ก็ติดผลเองนะคะ แต่ว่า เขาออกมาสวยมากเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวลองชิมกันเลยนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวชิมผลนี้ละผลนี้ละกันผลใหญ่ เป็นน้อยหน่าที่กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ มีความครีมมี่แบบว่าเหมือนกับกินชีสเค้กเลยนะคะ เนื้อเขามีความละเอียดมากนะคะ อร่อยมากนะ หวานนิดๆสำหรับคนที่ไม่ชอบผลไม้หวานน่าจะชอบมากเลยนะคะ เหมือนกินเป็นขนมเค้กเลยค่ะ กินคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆก็คือเข้ากันมากเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจอยากดูต้นพันธุ์นะคะ หรือว่าอยากเห็นผลจริงๆนะ เรียนเชิญมาได้นะคะ ที่ไร่ป๊ะป๋าจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เรามีคาเฟ่นะคะ คอยเปิดให้บริการมีน้ำดื่ม มีอาหาร มีสเต็กนะคะ อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ มาแวะเวียนรับชมกันได้นะคะ ก็วันนี้ขอฝากน้อยหน่าส้มไว้ด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ